One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีเมถุน วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีเมถุนทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมีนามีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวจะดูดวงให้ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ คลิปนี้คลิปเดียวจบเลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวดูดวงส่วนตัวรายจิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า ทักเข้ามาได้นะคะ แล้วก็จิ๊บได้อธิษฐานเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะ มาดูดวงกันเลยสำหรับราศีเมถุนในเดือนมีนาคมนะคะสำหรับคนโสดแบบมีคนคุยก่อนเลยนะคะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมีนาคมไพ่บอกนะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณมีแนวโน้มที่จะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลค่ะ มีการงอนกันความสัมพันธ์เป็นแบบงอนกันไม่รู้ใจของอีกฝ่ายนึงก็เลยมีอาการงอนเข้าใจผิดอย่างเงี้ยบ่อย แต่ว่าความสัมพันธ์เป็นไปแบบช้าๆค่อยๆพัฒนา แล้วก็ค่อยๆปรับความเข้าใจกันไป เหมือนเรียนรู้ว่าเขาชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร เขาก็รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร ค่อยๆพัฒนาค่อยๆปรับปรุงกันไป เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้มันเป็นไปตามเหตุตามผล คุยกันแบบมีเหตุมีผลนะคะ แอบน้อยใจบ้างบางครั้ง เพราะว่าไม่กล้าพูดไง พูดเฉพาะในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลเท่านั้น ส่วนในเรื่องของความรู้สึกไม่กล้าพูดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เลยอึดอัดบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ถือว่ายังดีอยู่ค่ะ คุยกันไปใช้เหตุใช้ผลคุยกันไป ค่อยๆเริ่มทำความรู้จักกัน อะไรที่ต้องปรับก็ปรับประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนนี้ คนที่ มีความสัมพันธ์กับคนคุยก็คือมีคนคุยนั่นแหละ ความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับความรักในเดือนมีนาคมสำหรับราศีเมถุน มาดูกันต่อสำหรับคนที่โสดสนิท คนที่โสดสนิทเนี่ยความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมีนาคมไพ่บอกแบบนี้ค่ะ คนที่โสดสนิทมีโอกาสที่จะได้เจอใครบางคนนะ ที่สานความสัมพันธ์แบบรวดเร็วพัฒนาก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นคุณมีแนวโน้มจะ เจอใครบางคน หรือคนคนนั้นเนี่ย เข้ามาแล้วสามารถที่จะคุยกับคุณได้ยาวๆเลยนะ เท่าที่คุณดูแล้ว คุณสามารถพัฒนาได้ สามารถคุยไปก่อนได้ยาวๆ ดูไปเรื่อยๆได้ยาวๆ คุณมีความสุขกับความโสดค่ะ แล้วก็เข้าไปคุยกับคนคุยได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตโสดไปด้วย ทดลองคุยไปด้วย แล้วก็ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะดี พัฒนาไปได้รวดเร็วในเดือนนี้นะ สำหรับคนโสดที่เพิ่งเจอนะ มีแนวโน้มที่จะเจอ แล้วก็เจอแล้วก็ดูเหมือนว่าจะพัฒนาได้เร็ว และสามารถจะคุยไปได้เรื่อยๆด้วย มีลักษณะของการที่ต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเอง เพื่อให้เข้ากันกับเขา หรือเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าอยากมีแฟน อะไรประมาณนี้ อารมณ์นี้มี แล้วก็ไพ่ความอึดอัดยังติดตามมาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังเรื่องพ่อแม่พี่น้อง กฎระเบียบทางสังคมหรือศาสนาที่ต่างกันอะไรพวกนี้มันจะเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้อึดอัดอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะอ่ะ มาดูกันต่อ ว่าแล้วคนที่เข้ามาในเดือนมีนาคมเนี่ยสำหรับราศีเมถุนเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้นะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีธนู ถ้าไม่ใช่ราศีธนูนะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ชอบผจญภัยเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตเป็นคนที่ชอบอะไรที่ไม่ซ้ำอย่าพาไปทานข้าวที่ซ้ำๆเดิมๆนะเพราะราศีธนูหรือคนลักษณะแบบนี้ไม่ชอบชอบผจญชอบผจญภัยอชอบความแปลกใหม่ในชีวิตชอบความท้าทายมีเป้าหมายในชีวิตรักธรรมชาตินะคะอันนี้คือลักษณะของเขาหรือเธอคนนั้นแล้วก็เป็นคนที่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราพยายามที่จะถามว่าคุณเป็นยังไงคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเขาก็ปรับตัวประมาณนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นใจคนอื่นและหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีพิจิกถ้าไม่ใช่ราศีพิจิกนะเขาก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับความตายเช่นขายประกัน สัตวแพทย์สัตวบาลทำงานอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหลายหมออะไรทั้งหลายสัปเหร่อ เกี่ยวกับความตายแต่งหน้าศพได้หมดเลยแต่ละอาชีพที่หมอคิดได้เนาะ เออเออน่าเป็นแฟนทั้งนั้นเลยเนาะนิติเวชศาสตร์อะไรอย่างนี้เออประมาณนี้ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายของคนเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์เกี่ยวกับการขายประกันก็ได้นะคะเกี่ยวกับความเป็นความตายปอเต็กตึงอะไรได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยู่กับความเป็นความตายของคนนะหรือเขาอาจจะมีเซนส์ก็เป็นไปได้ด้วยเขาชอบที่จะขัดแย้งกับคุณเขาเหมือนจะทะเลาะกับคุณตลอดเวลาแต่อย่างไรก็ตามค่ะความคิดเห็นเขาขัดแย้งก็ตามแต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะที่เหมือนกับว่าตรงสเปคคุณมากใช่มากชอบมากถูกใจมากนี่แหละสเปคแล้วก็มีลักษณะของการที่เข้ามาในรูปแบบเพื่อนค่ะไม่ได้เข้ามาในลักษณะที่จีบตรงๆแต่เข้ามาในลักษณะของเพื่อนหรือเป็นเพื่อนกันมาก่อนนั่นเองนะคะในช่วงเดือนมีนาคม ราศีเมถุนจะเจอคนที่มีลักษณะแบบนี้เข้ามาหรือคุณอาจจะเข้าไปพูดคุยกับเขาเองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำราศีเมถุนว่าควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือน มีนาคมนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณควรทำอย่างไรราศี เมถุนไพ่บอกว่าให้คุณทำตัวให้มีค่าค่ะเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเห็นคุณค่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเป็นตัวของตัวเองและมีค่าในตัวเองเนี่ยคือรักตัวเองสนใจเรื่องของตัวเองทำชีวิตทุกด้านของตัวเองให้มีความสุขเขามองเห็นคุณคือคนสำคัญในทุกๆด้านและมองเห็นคุณว่า perfect ในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานความสวยความสามารถ การความรู้หรืออะไรก็ตามเขาเห็นคุณเป็นแบบนั้นจริงๆเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากจะคุยกับคุณยาวๆเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณมีค่าในตัวเองอยู่แล้วแล้วแถมคุณสามารถคุยกับคนบางคนเนี้ยที่เข้ามาในช่วงนี้ได้ยาวๆในบางครั้งคุณอาจจะเฉยบ้างก็ได้หรือติดต่อเขาไปนานๆทีก็ได้อะไรก็ตามที่มันไม่ดีที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีในครั้งก่อนๆคุณปรับปรุงแก้ไขตัวเองซะเพื่อให้ความรักมันดีขึ้นในครั้งใหม่ไพ่บอกแบบนี้นะคะสำหรับคนโสดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าดีอยู่แล้วมันมีแค่บางเรื่องเท่านั้นที่คุณปรับตัวได้คุณก็ปรับซะแค่นั้นเองค่ะ สำหรับราศีเมถุนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลยค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในเดือนมีนาคมนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีเมถุนคะ คุณอาจจะรู้สึกเศร้าๆเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ อึดอัดมากแค่ไหน อึดอัดจนถึงขนาดมีใบ แสดงความอึดอัด สองถึงสาม ใบเลยนะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณเก็บเอาไว้กับตัวเอง คุณไม่ได้บอกใคร คุณไม่ได้แสดงออก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น คุณยังทำตามหน้าที่เกี่ยวกับความรักของคุณอยู่ คนรักของคุณก็เช่นกัน ทุกอย่างยังทำตามหน้าที่ แต่ความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเหมือนกับว่าแสดงออกเพิ่มมากขึ้นว่าฉันต้องการความรักครั้งนี้ มีเรื่องให้คุณต้องแสดงฤทธิ์เดชว่าฉันยังเป็นของคุณอยู่และฉันต้องการคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราศีเมถุนเองแสดงออกแบบนี้ หรือคู่ของคุณอาจจะต้องแสดงออกแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เพราะต้องการที่จะทำหน้าที่เกี่ยวกับความรัก ทั้งคู่ยังทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน แต่ในใจลึกๆมันมีความอึดอัดและความเศร้าซ่อนอยู่ในนี้นะคะ ในเดือนมีนาคม ลักษณะของความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้อ่ะมาดูในส่วนของความรู้สึกนะเจาะลึกกัน จะได้รู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับราศีเมถุนในเดือนมีนาคมนะคะ มาดูในส่วนของ ความรู้สึกของคู่ของราศีเมถุนก่อนค่ะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนมีนาคม ซึ่งอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีเมถุนเองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีเมถุนคะคู่ของคุณรู้สึกว่าทะเลาะกันบ่อยเหลือเกิน รู้สึกว่ามันมีคำพูดที่ไม่ดี ความสัมพันธ์มีคำพูดที่ไม่ดี หรือรู้สึกเหมือนมีคู่แข่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยทะเลาะกันบ่อย แล้วก็รู้สึกว่าทะเลาะกันใหญ่แบบครั้งใหญ่ๆในเดือนนี้มีเกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีคู่แข่ง หรือมีคำพูดที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจสำหรับคู่ของราศีเมถุนเขาคิดแบบนี้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าความคิดเห็นขัดแย้งกันมากๆ มันไม่ใช่อย่างที่คิด มันไม่ใช่อย่างที่ตกลงกันไว้ หรือความคิดเห็นต่างๆ มันไปคนละทาง อีกคนคิดอีกแบบ อีกคนคิดอีกแบบหนึ่ง มันคนละอย่างเลยนะคะ แล้วก็คู่ของราศีเมถุนรู้สึกว่า รู้สึกว่าคนรักปาร์ตี้สังสรรค์และโปรยเสน่ห์เก่งเพิ่มมากขึ้น เขาหรือเธอคนนั้นคิดแบบนี้กับราศีเมถุน หรือตัวเขาเองนะ คู่ของราศีเมถุนเองเขาอาจจะรู้สึกอยากจะไปปาร์ตี้แล้วก็โปรยเสน่ห์บ้างประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นได้ทั้งเขาอยากทำหรือเขารู้สึกว่าราศีเมถุนเป็นก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลย ก็คือมีการไป hang out บ่อย ไปปาร์ตี้บ่อย มีการโปรยเสน่ห์เก่งเหลือเกินอะไรประมาณนี้ นี่คือความรู้สึกของคู่ของราศีเมถุน ซึ่งอาจจะคิดกับราศีเมถุนแบบนี้ หรือตัวเขาเองอยากจะทำแบบนี้บ้างแล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะคะอ่ะงั้นมาดูต่อว่าแล้วราศีเมถุนเองล่ะ คิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนมีมีนาคมนะคะไพ่บอกแบบนี้ ราศีเมถุนค่อนข้างเบื่อเบื่อเกี่ยวกับความรัก ราศีเมถุนรู้สึกเบื่อ รู้สึกลังเล ไม่รู้จะเลือกอะไรดี เหมือนมีสิ่งที่ต้องเลือก แล้วก็ลังเล ไม่รู้ว่าชีวิตที่เป็นอยู่ ความรู้สึกที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันใช่แล้วหรือเปล่า เพราะว่าในใจลึกๆรู้สึกเบื่อ แล้วก็เริ่มเฉยๆเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ แต่ราศีเมถุนก็คิดว่าเอานะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ในเรื่องของความรักมันน่าจะดีขึ้น เพราะว่าคนคนนี้ก็ดีที่สุดแล้ว ทั้งรูปร่างหน้าตาการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่าง มันถูกใจและมีคุณค่าที่สุดสำหรับเราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนราศีเมถุนจะลังเล ลังเลเพราะว่าความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นในจิตใจ และเริ่มเฉยเริ่มนิ่งลงเกี่ยวกับความรักเท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบนี้นะคะสำหรับราศีเมถุนอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีเมถุนที่มีคู่แล้วเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนมีนาคมไพ่บอกแบบนี้นะคะ ราศีเมถุนคะไพ่บอกว่าความรักของคุณมันจะไปแบบช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปไพ่ไพ่แนะนำให้เอาอกเอาใจคนรักดูแล take care คนรักเยอะๆหน่อยพูดจาด้วยคำพูดดีๆจะเกิดผลดีมากนะแล้วความรักมันจะดีขึ้นดีขึ้นและคุณอาจจะต้องปฏิเสธบางสิ่งบางอย่าง ไป แล้วมันจะดีขึ้นคือทุกอย่างไพ่แนะนำดีมาหมดเลยอยู่ๆมีไพ่ปฏิเสธขึ้นมาบอกว่าคุณอาจจะต้องปฏิเสธบางสิ่งบางอย่างนะ ก็ไม่รู้ว่าปฏิเสธเรื่องไหนเหมือนกันไพ่ใบนี้มันแปลว่าปฏิเสธบอกเลิก ไม่เอาอะไรประมาณนี้นะคะก็แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวแต่ละคู่ไม่เหมือนกันนะคะสถานการณ์แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็อันนี้มันเป็นดูแบบภาพรวมนะคะก็ลองคิดดูให้ไพ่แนะนำอย่างนี้มันแปลว่าอะไรแต่ละคนก็ต้องเอาไปประยุกต์ใช้กันเอาเองนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักพบทางออกได้นะคะเป็นกำลังใจเอาใจช่วยให้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทุกคอมเมนต์ด้วยขอบคุณค่ะ